มีใครบ้างไหมที่เคยสัมผัสกับความรู้สึกของหายนะ ที่ค่อยๆ คืบคลานเข้ามาในชีวิตอย่างช้าๆ หายนะที่ไม่ได้มาจากภัยพิบัติภายนอก แต่มาจากการตัดสินใจเราเอง หายนะที่เรียกว่าการพนัน สำหรับคนจำนวนมาก การพนันเริ่มต้นจากความสนุกสนาน ความตื่นเต้น หรือความหวังเล็กๆ ที่จะรวยทางลัด โดยที่ไม่ต้องลงแรงกาย แต่ในท้ายที่สุด การพนันก็กลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามี ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน เงินทอง ชื่อเสียง ความน่าเชื่อถือ ความสัมพันธ์ในครอบครัว และที่น่ากลัวที่สุดคือ จิตวิญญาณของเขาเอง เมื่อเราพูดถึงการติดการพนัน เราไม่ได้กำลังพูดถึงแค่ปัญหาทางโลก หรือปัญหาทางการเงินเพียงอย่างเดียว แต่เรากำลังพูดถึงกรรมติดพนัน ซึ่งเป็นอกุศลกรรมที่ทรงพลังที่สุด ที่สามารถทำลายชีวิตของมนุษย์ได้อย่างรวดเร็วและรุนแรง การพนันสร้างวงจรแห่งหายนะที่ไม่มีวันจบสิ้น เพราะมันทำงานบนรากฐานของความโลภและความหลงที่ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อได้เงินมาก็เกิดความโลภอยากได้อีก เมื่อเสียเงินไปก็เกิดความโลภอยากได้คืน จนทำให้เกิดหนี้สิน และต้องพยายามหาเงินมาเล่นต่อ เพื่อหวังจะแก้ไขความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ซึ่งการกระทำเหล่านี้คือการสร้างหนี้กรรมใหม่ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ความน่ากลัวของการพนันคือ การที่มันทำหน้าที่เป็นอุปฆาตกรรม คือกรรมตัดรอนที่มีอำนาจในการทำลายกุศลกรรม หรือบุญที่เราสร้างมาอย่างยากลำบากอย่างรวดเร็วที่สุด เงินที่ได้มาจากการพนันนั้นเป็นทุกขลาภ คือลาภที่นำมาซึ่งความทุกข์ เพราะมันไม่ได้มาจากสัมมาอาชีวะ หรือการทำมาหาเลี้ยงชีพที่สุจริต การใช้จ่ายเงินที่ได้มาจากการพนันจึงมักนำไปสู่ความประมาท การใช้จ่ายฟุ่มเฟือย และการสร้างความขัดแย้งในครอบครัว ซึ่งเป็นการเผาผลาญบุญของเราอย่างสิ้นเชิง การที่เราจะแก้กรรมติดพนันได้อย่างยั่งยืนนั้น จึงไม่ใช่แค่การเลิกเล่นเพียงชั่วคราว แต่ต้องเป็นการตัดรากเหง้าของอกุศลจิตที่ฝังลึกอยู่ในใจของเราเอง เราต้องเปลี่ยนจากการพึ่งพาโชคชะตา ไปสู่การพึ่งพาปัญญา และสติที่เป็นอริยทรัพย์ที่แท้จริง การยอมรับว่าการติดการพนันคืออกุศลกรรมที่เราสร้างขึ้นเอง และการค้นพบสูตรลัดในทางพุทธศาสตร์ เพื่อแก้ไขและสร้างชีวิตใหม่ ถือเป็นก้าวแรกสู่การเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของตนเองอย่างแท้จริง และเครื่องมือที่เรากำลังจะกล่าวถึง คืออริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นทางสายกลางที่นำไปสู่เลิกนิสัย และความหลุดพ้นจากวงจรแห่งหายนะนี้ เพื่อให้เราสามารถแก้กรรมติดพนันได้อย่างตรงจุด เราต้องทำความเข้าใจถึงรากเหง้าของอกุศลที่ผลักดันให้เกิดการเสพติดนี้ ซึ่งในทางพุทธศาสตร์ กรรมติดพนันเกิดจากการรวมตัวของอกุศลมูลที่สำคัญที่สุดสองประการ คือโลภะและโมหะ และถูกขับเคลื่อนด้วยอาจินกรรม คือกรรมที่ทำจนชิน จนกลายเป็นนิสัยที่ยากจะแก้ไข หนึ่ง โลภะ ความโลภอยากได้โดยง่าย โลภะคือความอยากได้โดยขาดเหตุผล และเป็นพลังงานหลักที่ขับเคลื่อนการพนันให้เกิดขึ้น ผู้ที่ติดการพนันไม่ได้ต้องการเพียงแค่เงิน แต่ต้องการความรู้สึกของการได้มาซึ่งเงินจำนวนมาก โดยไม่ต้องใช้ความเพียรพยายาม การพนันคือการเปิดช่องให้โลภะทำงานอย่างไม่มีขีดจำกัด เมื่อโลภะครอบงำจิตใจ ก็จะทำให้เกิดความคาดหวังที่รุนแรง และเมื่อไม่ได้ตามที่หวัง ก็จะเกิดโทสะ ความหงุดหงิด และความพยาบาท ต่อสิ่งที่ทำให้ตนเองเสียเงิน ซึ่งการหมุนเวียนของกิเลสเหล่านี้ สร้างอกุศลกรรมที่มีกำลังแรงมากพอ ที่จะดึงดูดความทุกข์และความล้มเหลวเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่อง สอง โมหะ ความหลงผิดในหลักความเป็นจริง โมหะคือความไม่รู้ตามความเป็นจริง หรือความหลงผิดในกฎแห่งกรรม โมหะทำให้ผู้ติดพนันเชื่อว่า ความสำเร็จจะมาจากการเสี่ยงโชคมากกว่าความเพียรพยายาม ความหลงผิดนี้ทำให้เกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า การเชื่อในเรื่องโชคลาง ตัวเลขนำโชค หรือวิธีการที่ไร้เหตุผลต่างๆ เป็นผลมาจากโมหะที่บดบังปัญญาไม่ให้เห็นความจริงที่ว่า ทุกอย่างในโลกนี้เป็นไปตามเหตุและผล การขาดสติและปัญญาในการมองเห็นความเสี่ยงที่แท้จริง คืออกุศลกรรมที่ทำให้ทรัพย์สินต้องสูญหายไป สาม อาจินกรรม กรรมที่ทำจนชิน กรรมติดพนันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของอาจินกรรม คือกรรมที่ทำจนชิน และกลายเป็นนิสัยที่ยากจะแก้ไข การกระทำซ้ำๆของการเล่นพนัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ความคิด การใช้เงิน หรือการเสพติดความตื่นเต้น ได้สร้างร่องรอยและความคุ้นชินในกระแสจิตอย่างลึกซึ้ง เมื่อความอยากเกิดขึ้น จิตก็จะน้อมนำไปสู่การเล่นพนันโดยอัตโนมัติ อาจินกรรมนี้มีอำนาจในการส่งผลให้ไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่เลวร้าย หากไม่มีกุศลกรรมที่มีกำลังแรงพอเข้ามาตัดรอน ดังนั้นการแก้กรรมติดพนันจึงต้องเริ่มต้นจากการยอมรับและทำลายรากเหง้าของโลภะและโมหะที่ฝังลึกอยู่ในใจของเรา และหยุดการสร้างอาจินกรรมที่เป็นอกุศลนี้อย่างเด็ดขาด ซึ่งการทำลายอกุศลมูลนี้ต้องใช้ปัญญาและความเพียรที่ต่อเนื่องตามหลักอริยมรรคมีองค์แปดที่เราจะนำมาเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างชีวิตใหม่ การติดการพนันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยว แต่เป็นส่วนหนึ่งของอบายมุขหกหรือปากทางแห่งความเสื่อม ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้เพื่อเตือนให้ชาวพุทธหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่นำไปสู่ความวินาศและความล้มเหลวในชีวิต การเข้าใจอบายมุขหกจะช่วยให้เราสามารถตัดวงจรแห่งความประมาทและความเสื่อมที่คอยฉุดรั้งชีวิตของเราไว้ได้อย่างชัดเจน หนึ่ง การมัวเมาในสุราและสิ่งเสพติด การใช้จ่ายเงินไปกับเครื่องดื่มมึนเมาและสิ่งเสพติดทุกชนิด คืออกุศลกรรมที่ทำลายสติและปัญญา ซึ่งเป็นอริยทรัพย์ที่สำคัญที่สุด เมื่อขาดสติเราย่อมประมาทในการใช้ชีวิต และง่ายต่อการทำอกุศลกรรมอื่นๆตามมา การมัวเมาในสุราจึงเป็นสาเหตุหลักที่นำไปสู่การติดการพนัน การขาดสติจะทำให้เราไม่สามารถควบคุมความโลภและความต้องการที่จะเล่นการพนันได้เลย สอง การเที่ยวเตร่ยามวิกาล การใช้ชีวิตอย่างไร้ขอบเขต ไม่เป็นเวลา และการเที่ยวเตร่ในเวลากลางคืน มักจะนำมาซึ่งการเข้าถึงแหล่งอบายมุขอื่นๆ เช่น สถานที่เล่นการพนัน หรือสถานที่ที่ไม่ปลอดภัย ซึ่งทำให้เราตกอยู่ในความเสี่ยงที่จะทำอกุศลกรรม และถูกเบียดเบียนจากผู้อื่น การใช้ชีวิตอย่างมีวินัย และมีสติในการใช้เวลา ถือเป็นกุศลกรรมที่ช่วยส่งเสริมความสำเร็จในชีวิต สาม การมั่วสุมในบ่อนการพนัน นี่คืออบายมุขที่ตรงที่สุด และเป็นแหล่งทำลายทรัพย์สินอย่างรวดเร็ว การพนันทำลายหลักการของเหตุและผลในใจของเรา ทำให้เราเชื่อในโชคชะตามากกว่าความเพียรพยายาม การตัดขาดจากการเข้าถึงแหล่งการพนันทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นบ่อนจริง หรือการพนันออนไลน์ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการแก้การติดพนันอย่างเด็ดขาด สี่ การคบคนชั่วเป็นมิตร การคบหาสมาคมกับผู้ที่ชักชวนเราไปสู่อบายมุข ความประมาท หรือการกระทำที่ไม่สุจริต ถือเป็นการสร้างปัจจัยแห่งความเสื่อมให้เกิดขึ้นในชีวิต มิตรที่ไม่ดีจะคอยบั่นทอนกำลังใจในการสร้างความดี และทำให้เราติดอยู่กับวงจรแห่งหายนะ การเลือกกัลยาณมิตรหรือมิตรที่ดีงาม จึงเป็นกุศลกรรมที่สำคัญที่สุดในการสร้างชีวิตใหม่ ห้า การเกียจคร้านการงาน การขาดความเพียรในการทำมาหาเลี้ยงชีพที่สุจริต มักเป็นสาเหตุที่ทำให้คนหันไปพึ่งพาการพนันเพื่อหวังเงินทางลัด ความเกียจคร้านคืออกุศลกรรมที่ทำให้เราขาดความรับผิดชอบและความมั่นคงในชีวิต การทำงานด้วยสัมมาอาชีพ คือการสร้างฐานบุญที่มั่นคงที่สุด หก การมัวเมาในการดูการละเล่น แม้จะไม่ร้ายแรงเท่าการพนัน แต่การใช้เวลาไปกับการดูการละเล่นที่ไร้สาระมากเกินไป คือความประมาทที่ทำให้เราละเลยหน้าที่และการพัฒนาตนเอง การใช้เวลาอย่างมีสติและมีปัญญา ถือเป็นกุศลกรรมที่ช่วยส่งเสริมความสำเร็จ การเข้าใจอบายมุขหกคือการเข้าใจทางแห่งความเสื่อมทั้งหมดที่เราต้องตัดขาด การแก้กรรมติดพนันจึงต้องเป็นการปฏิรูปชีวิตทั้งหมด โดยการตัดขาดจากอบายมุขทั้งหมด และหันมาใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทอย่างแท้จริง เมื่อเราได้ตระหนักถึงรากเหง้าของอกุศลที่ทำให้เกิดกรรมติดพนันแล้ว เราต้องใช้เครื่องมือที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ เพื่อทำลายอกุศลนั้น และสร้างชีวิตใหม่ที่มั่นคง อริยมรรคมีองค์แปดหรือมรรคมีองค์แปดนี่แหละคือสูตรลัดและทางสายกลางที่ทรงพลังที่สุดในการแก้กรรมติดพนันที่ยั่งยืน อริยมรรคมีองค์แปดคือหนทางปฏิบัติที่เป็นระบบและครอบคลุมทุกมิติของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความคิด คำพูด การกระทำ หรือการใช้ชีวิตประจำวัน การที่เราเดินตามทางสายนี้อย่างต่อเนื่อง จะทำให้เราสามารถละกิเลส สร้างสติ และพัฒนาปัญญา ที่จะนำพาเราออกจากวงจรแห่งหายนะของการพนันได้อย่างถาวร อริยมรรคมีองค์แปดแบ่งออกเป็นสามหมวดหลัก ได้แก่ หมวดปัญญา หมวดศีล และหมวดสมาธิ ซึ่งแต่ละหมวดจะเข้ามาจัดการกับกรรมติดพนันในมิติที่แตกต่างกัน หนึ่ง หมวดปัญญา การเปลี่ยนวิธีคิดและมุมมองต่อชีวิต หมวดปัญญานี้ประกอบด้วย สัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบ และสัมมาสังกัปปะ คือความดำริชอบ นี่คือรากฐานในการแก้ไข โมหะ หรือความหลงผิด ที่ทำให้เชื่อในโชคชะตามากกว่ากฎแห่งกรรม สัมมาทิฏฐิจะทำให้เราเห็นความจริงว่า การพนันเป็นอกุศลกรรมที่นำมาซึ่งความทุกข์ และความร่ำรวยที่ยั่งยืน ต้องมาจากการกระทำที่สุจริต สัมมาสังกัปปะจะทำให้เราเปลี่ยนความดำริจากความต้องการที่จะเล่นพนัน ไปสู่ความดำริในการละความโลภและการสร้างความดีงาม สอง หมวดศีล การสร้างชีวิตใหม่ที่มั่นคง หมวดศีลประกอบด้วย สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ และสัมมาอาชีวะ นี่คือการแก้ไขกรรมทางกายและวาจาที่เกี่ยวข้องกับการพนันทั้งหมด สัมมาอาชีวะ คือการทำมาหาเลี้ยงชีพที่สุจริต ซึ่งเป็นการตัดขาดจากการพึ่งพาเงินจากการพนัน สัมมาวาจา คือการรักษาคำพูดไม่ให้เกิดการโกหก หรือการยืมเงินเพื่อไปเล่นพนัน และสัมมากัมมันตะ คือการหยุดการกระทำที่เกี่ยวข้องกับการพนันทั้งหมด นี่คือการสร้างกรอบป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดในการสร้างชีวิตใหม่ สาม หมวดสมาธิ พลังใจที่เข้มแข็งและไม่หวั่นไหว หมวดสมาธิประกอบด้วย สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิ นี่คือพลังภายในที่จะช่วยให้เราสามารถควบคุมความอยากและอารมณ์ที่เกิดจากการถอนตัวจากการพนันได้ สัมมาวายามะ คือความเพียรพยายามในการสร้างกุศลและละอกุศล และสัมมาสมาธิ คือความสงบที่จะทำให้เราไม่หวั่นไหวต่อความโลภใดๆ การใช้อริยมรรคมีองค์แปดอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นการแก้กรรมติดพนันที่ยั่งยืนและบริสุทธิ์ที่สุด เพราะเป็นการแก้ไขที่เจตนา การกระทำ และการพัฒนาปัญญาไปพร้อมกันทั้งหมด
เมื่อเราใช้อริยมรรคมีองค์แปดเป็นพิมพ์เขียวในการแก้กรรมติดพนันแล้ว เราต้องเริ่มต้นที่หมวดปัญญา ซึ่งเป็นรากฐานและจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด หมวดปัญญาประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบ และสัมมาสังกัปปะ คือความดำริชอบ นี่คือการจัดการกับโมหะ หรือความหลงผิดที่เป็นรากเหง้าของความเชื่อในโชคชะตา และความมักง่ายในการหาเงิน สัมมาทิฏฐิ การเห็นแจ้งในกฎแห่งกรรม และอริยสัจสี่ การติดการพนันเกิดขึ้นเพราะเราขาดสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นถูกอย่างถ่องแท้ เราหลงเชื่อว่าความร่ำรวยจะมาจากการเสี่ยงโชคมากกว่าความเพียรพยายาม การแก้ไขจึงต้องเริ่มจากการปลูกฝังความเชื่อที่ถูกต้องในเรื่องกฎแห่งกรรม และอริยสัจสี่เข้าไปในจิตใจอย่างลึกซึ้ง เราต้องเห็นแจ้งว่าการพนันเป็นอกุศลกรรมที่ทำลายชีวิตอย่างแน่นอน บาปที่เกิดขึ้นไม่ได้วัดที่จำนวนเงินที่เสียไป แต่เกิดจากเจตนาที่ประกอบด้วยโลภะและโมหะที่รุนแรงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นการสร้างวิบากกรรมที่จะตามมาให้ผลเป็นความล้มเหลว ความไม่มั่นคง และความทุกข์ในชีวิต การเห็นแจ้งในอริยสัจสี่จะทำให้เราเห็นว่า ความอยากรวยทางลัดคือสมุทัยหรือเหตุแห่งทุกข์ การตระหนักว่าการเลือกเล่นคือนิโรธหรือความดับทุกข์ และอริยมรรคมีองค์แปดคือมรรคหรือหนทางดับทุกข์ การที่เราเห็นความจริงเช่นนี้ จะทำให้เรามีแรงจูงใจในการเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นพลังที่แข็งแกร่งกว่าความกลัวหรือการบังคับใดๆเลย สัมมาทิฏฐิจึงเป็นการเปลี่ยนมุมมองจากผู้ตกเป็นเหยื่อของโชคชะตา ไปสู่ผู้สร้างชะตากรรมของตนเอง ด้วยการกระทำที่สุจริต สัมมาสังกัปปะ การเปลี่ยนความดำริสู่กุศล เมื่อเรามีความเห็นชอบแล้ว เราต้องเปลี่ยนความดำริหรือความคิดให้เป็นไปในทางที่ถูกต้อง สัมมาสังกัปปะ คือการดำริชอบประกอบด้วยสามประการ ประการแรกคือการดำริในการออกจากกาม การพนันคือกามคุณอย่างหนึ่งที่ให้ความตื่นเต้นและความเพลิดเพลินชั่วคราว เราต้องเปลี่ยนความดำริจากความต้องการที่จะเสพกามและความตื่นเต้น ไปสู่ความดำริในการออกจากกาม หรือการละความอยากได้โดยไม่ชอบธรรม ประการที่สองคือการดำริในการไม่พยาบาท ผู้ที่ติดการพนันมักจะมีความคิดพยาบาทต่อสิ่งที่ทำให้ตนเสียเงิน หรือพยาบาทต่อเจ้ามือ เราต้องเปลี่ยนความดำรินี้ไปสู่การดำริในการไม่พยาบาทและการให้อภัย ซึ่งเป็นการสร้างเมตตาจิตที่จะช่วยชำระล้างโทสะที่เกิดขึ้นจากความล้มเหลว ประการที่สามคือการดำริในการไม่เบียดเบียน การพนันเป็นการเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นในมิติทางทรัพย์สินอย่างรุนแรง เราต้องเปลี่ยนความดำริไปสู่การดำริในการไม่เบียดเบียนและการสงเคราะห์ผู้อื่น ซึ่งเป็นการสร้างกุศลกรรมที่จะดึงดูดความสงบสุขและความมั่นคงเข้ามาในชีวิต การเริ่มต้นด้วยหมวดปัญญานี้ คือการจัดระเบียบความคิดใหม่ทั้งหมด ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการทำลายรากเหง้าของกรรมติดพนัน
เมื่อเราได้เปลี่ยนวิธีคิดด้วยหมวดปัญญาแล้ว ขั้นตอนต่อไปในการแก้กรรมติดพนัน คือการสร้างชีวิตใหม่ที่มั่นคงด้วยหมวดศีล ซึ่งประกอบด้วย สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ และสัมมาอาชีวะ หมวดศีลนี้คือเกราะป้องกันที่จะช่วยให้เราหยุดสร้างกรรมชั่ว ทางกายและวาจาทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการพนัน และเป็นการสร้างฐานบุญที่มั่นคงที่สุดในการดำเนินชีวิต สัมมาวาจา วาจาที่สุจริตและหยุดการโกหก การติดการพนันมักมาพร้อมกับการโกหกและบิดเบือนความจริง เพื่อปกปิดหนี้สินหรือการกระทำของตนเอง สัมมาวาจา คือการรักษาคำพูดให้เป็นไปในทางที่ถูกต้อง ไม่เป็นมุสาวาท คือไม่โกหก ไม่เป็นปิสุนาวาจา คือไม่ส่อเสียดหรือนินทาผู้อื่น และไม่เป็นผรุสวาจา คือไม่พูดคำหยาบคายหรือทำร้ายจิตใจผู้อื่น การรักษาสัมมาวาจา เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือและความจริงใจให้เกิดขึ้นกับตนเอง ซึ่งเป็นทุนทางสังคมที่สำคัญที่สุดในการฟื้นฟูความสัมพันธ์ในครอบครัวและสังคม การพูดความจริงอย่างตรงไปตรงมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนในครอบครัวเรื่องหนี้สิน และการติดการพนัน ถือเป็นก้าวแรกในการรับผิดชอบต่อกรรมที่ตนเองสร้างไว้ สัมมากัมมันตะ การหยุดการกระทำที่เป็นบาปทั้งหมด สัมมากัมมันตะ คือการกระทำชอบ ซึ่งหมายถึงการหยุดการกระทำที่เกี่ยวข้องกับการพนัน และอบายมุขทั้งหมดอย่างเด็ดขาด นี่คือการตัดขาดทางกายจากแหล่งเสื่อมทั้งปวง การไม่เข้าบ่อนการพนัน การไม่เล่นพนันออนไลน์ การไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติด และการไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น สัมมากัมมันตะ คือการทำให้กายกรรมของเราบริสุทธิ์ และอยู่ในกรอบของศีลธรรม การหยุดการกระทำที่เป็นบาป ถือเป็นการหยุดสร้างหนี้กรรมใหม่ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการแก้กรรม สัมมาอาชีวะ การทำมาหาเลี้ยงชีพที่สุจริต สัมมาอาชีวะ คือการทำมาหาเลี้ยงชีพที่สุจริต โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น การตัดขาดจากการพึ่งพาเงินจากการพนัน และหันมาประกอบอาชีพที่ถูกต้องตามกฎหมายและหลักศีลธรรม คือการสร้างฐานบุญที่มั่นคงที่สุด สัมมาอาชีวะช่วยแก้ไขโลภะที่ทำให้เราต้องการเงินทางลัด และทำให้เราได้ใช้ความเพียรพยายามในการสร้างทรัพย์สินอย่างถูกต้อง การทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตทุกวัน คือการสร้างกุศลกรรมที่จะเข้ามาตัดรอนวิบากกรรมเก่าที่เกิดจากการพนันได้อย่างยั่งยืน การใช้ชีวิตด้วยหมวดศีลนี้จึงเป็นการสร้างความมั่นคงและความน่าเชื่อถือให้กลับมาสู่ชีวิตของเราอย่างแท้จริง
หลังจากที่เราได้เปลี่ยนวิธีคิดและสร้างชีวิตใหม่ด้วยหมวดปัญญาและหมวดศีลแล้ว เราต้องเสริมสร้างพลังใจและความเข้มแข็งภายในที่จะช่วยให้เราสามารถควบคุมความอยากและอารมณ์ที่เกิดจากการถอนตัวจากการพนันได้ หมวดสมาธิประกอบด้วย สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่จะทำลายอาจินกรรม หรือความเคยชินในการเล่นพนันได้อย่างถาวร สัมมาวายามะ ความเพียรพยายามที่ถูกต้อง สัมมาวายามะ คือความเพียรพยายามที่ถูกต้อง ที่มุ่งเน้นไปที่การละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ป้องกันอกุศลที่ยังไม่เกิด สร้างกุศลที่ยังไม่เกิด และรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้คงอยู่ นี่คือความเพียรในการเฝ้าระวังจิตอย่างต่อเนื่อง สำหรับผู้ที่ติดการพนัน สัมมาวายามะ คือการใช้ความเพียรในการต่อสู้กับความอยากที่เกิดขึ้นในใจอย่างเด็ดขาด และหันมาใช้ความเพียรในการทำงานสุจริตและปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ ความเพียรพยายามที่ถูกต้อง คือพลังขับเคลื่อนที่จะทำลายความเกียจคร้านและความมักง่าย ที่เป็นสาเหตุให้หันไปพึ่งพาการพนัน สัมมาสติ การรู้เท่าทันความอยากที่เกิดขึ้น สัมมาสติคือการระลึกชอบ หรือการรู้เท่าทันความคิด อารมณ์ และการกระทำในปัจจุบันขณะ สติคือแสงสว่างที่ทำให้เราสามารถจับความคิดที่อยากจะกลับไปเล่นพนันได้ ทันทีที่มันเกิดขึ้น และทำให้เราสามารถแยกตัวออกจากความคิดนั้นได้ การเจริญสติอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอานาปานสติ หรือสติกำหนดลมหายใจ จะช่วยให้จิตของเรามีความสงบและมั่นคง ไม่ถูกความโลภหรือความตื่นเต้นที่เกิดจากการพนันเข้าครอบงำได้โดยง่าย สติคือเกราะป้องกันที่ทำให้เราไม่หลงลืมกฎแห่งกรรม และเป้าหมายในการสร้างชีวิตใหม่ สัมมาสมาธิ ความสงบที่แท้จริง สัมมาสมาธิคือความตั้งมั่นแห่งจิตที่จะช่วยให้เราสามารถควบคุมอารมณ์ และความรู้สึกที่เกิดจากการถอนตัวจากการพนันได้ ความสงบที่เกิดจากการทำสมาธิจะทำให้เราไม่หวั่นไหวตัวแรงยั่วยุจากภายนอก และทำให้เราสามารถตัดสินใจในสถานการณ์ที่บีบคั้นได้อย่างถูกต้อง ความสงบที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชค แต่มาจากการฝึกฝนจิตให้เข้าถึงความสงบอย่างถาวร สัมมาสมาธิคือพลังภายในที่จะทำให้เราเป็นอิสระจากวงจรแห่งหายนะของการพนันอย่างยั่งยืน
การเดินทางสู่การแก้กรรมติดพนันด้วยอริยมรรคมีองค์แปดได้นำเรามาสู่ข้อสรุปสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุดว่า การแก้กรรมที่แท้จริงคือการเปลี่ยนนิสัย และการตั้งสัจจะในการสร้างชีวิตใหม่ การพนันเป็นเพียงอาการที่แสดงออกมา แต่รากเหง้าคือโลภะและโมหะที่ต้องถูกทำลายด้วยปัญญา ศีล และสมาธิอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง สัจจะแห่งการเลิกนิสัยคือพลังสูงสุด สัจจะหรือความจริงใจและความตั้งใจมั่นในการเลิกนิสัยการพนันอย่างเด็ดขาด คือพลังงานที่มีอำนาจสูงสุดในการตัดรอนกรรมเก่า การที่เรายอมรับความจริงอย่างตรงไปตรงมาว่า การพนันเป็นอกุศลกรรมที่เราสร้างขึ้นเอง และการตั้งสัจจาธิฐานที่จะสร้างกรรมใหม่ที่เป็นกุศลอย่างต่อเนื่อง คือก้าวสำคัญที่จะนำพาเราไปสู่วิมุตติ คือความหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหมด สอง อริยมรรคมีองค์แปดคือทางแห่งวิมุตติ จงใช้อริยมรรคมีองค์แปดเป็นพิมพ์เขียวในการดำเนินชีวิตในทุกขณะจิต หมวดปัญญาจะทำลายความหลงผิด หมวดศีลจะสร้างความมั่นคง และหมวดสมาธิจะสร้างพลังใจที่เข้มแข็ง การเดินตามทางสายนี้อย่างต่อเนื่อง คือการสร้างบุญใหญ่ที่จะทำให้อาจินกรรมที่เป็นอกุศลต้องอ่อนกำลังลงอย่างถาวร จงเริ่มต้นวันนี้ด้วยการให้ทาน และขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรที่เกิดจากการพนัน ให้ทานเพื่อเป็นสินไถ่กรรม และขออโหสิกรรมด้วยเมตตาจิตที่บริสุทธิ์ เพื่อยุติวงจรพยาบาท จากนั้นจงใช้ความเพียรในการเจริญสติทุกวัน เพื่อเฝ้าระวังความอยากที่เกิดขึ้นในใจ การแก้กรรมติดพนันไม่ใช่เรื่องของโชคช่วย แต่เป็นเรื่องของความรับผิดชอบ และความเพียรพยายามในการพัฒนาตนเอง ให้เป็นผู้มีปัญญาและสติที่มั่นคง จงเป็นผู้สร้างชีวิตใหม่ด้วยอริยมรรคมีองค์แปดแล้วคุณจะพบกับความสุขที่ยั่งยืน และอิสรภาพจากความทุกข์ทั้งหมดอย่างแท้จริง